บัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปริญญาสถาปัตยกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สถาปัตยกรรม ศาสตราจารย์ ดร.พระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต เป็นพระนักวิชาการ นักบริหาร นักการศึกษา นักเทศน์ และเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิชาการ มีผลงานตีพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศมากมาย ยังได้รับการถวายรางวัลมากมาย เช่น รางวัลคนดีศรีสังคม รางวัลเสาเสมาธรรมจักร นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลด้านอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก จากองค์การยูเนสโก ปริญญาศึกษาศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ การพัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการสอน พระเทพเสนาบดี ประเทืองอาภาทโล เป็นพระที่เป็นผู้บริหารจัดการโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ ได้รับเกียรติบัตรจากโครงการพัฒนาหลักสูตรภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เป็นประธานกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดลพบุรี ดำเนินการจัดกระบวนการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวิชาการ ในค่ายวิชาการ แยกห้องติวนักเรียนตามความต้องการและความสนใจ เพื่อสนับสนุนให้แก่นักเรียน ปริญญาครุศาสตร์อุตสาหกรรม ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อาชีวศึกษา พระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสะสโก เป็นพระป่านักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ให้ความใส่ใจและพัฒนาวัดป่านาคำน้อย ให้มีความเจริญสืบเนื่องเป็นตามลำดับ จัดให้เป็นสถานฝึกอบรมทั้งร่างกายและจิตใจ และได้ร่วมมือกับชุมชน ประกอบงานอันเป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จึงได้ถวายรางวัลราชมงคลสรรเสริญด้านศาสนา เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เทคโนโลยีสื่อดิจิทัล พระเมธีวชิโรดม วุฒิชัยวชิระเมธี เป็นพระนักวิชาการ นักบรรยายธรรม และนักเขียน นักประพันธ์เชิงวิชาการ และได้นำสื่อดิจิทัลมาใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารสำหรับการเผยแพร่เรื่องราวพระพุทธศาสนา การแก้ไขปัญหาสังคม ปัญหาสิ่งแวดล้อม และเรื่องราวธรรมชาติมนุษย์ จนได้รับเกียรติและรางวัลมากมายทั้งในและต่างประเทศ เป็นวิทยากรบรรยายเทศธรรมเกี่ยวกับความรู้ในเชิงวิชาการ และเสวนาในโครงการต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อย่างต่อเนื่อง ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ การจัดการ นายสุมิตร เพชราภิรัตน์ เป็นกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร และวิพากษ์หลักสูตร คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนด้านการพัฒนานักศึกษา เข้าฝึกสหกิจศึกษาทุกภาคการศึกษา การพัฒนาศักยภาพ และการพัฒนาบุคลากรของคณะ ในการฝังตัวกับบริษัท สถานประกอบการ เพื่อนำไปใช้ในการต่อยอดเพื่อความก้าวหน้าของผู้ประกอบการ และการปฏิบัติงานที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ปริญญาศึกษาศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นาฏศิลป์ไทย นายสมบัติแก้วสุจริต เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านนาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ที่ประกอบพิธีไหว้ครู โขนละคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 จนถึงปัจจุบัน ประพันธ์บทถวายพระพรของราชวงศ์จักรี เรียบเรียงและประพันธ์บทโขนให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆ มีความชำนาญในด้านการแสดงนาฏศิลป์ไทย ทั้งโขน ละคร เป็นประธานผู้ประกอบพิธีไหว้ครู ครอบครูนาฏศิลป์ไทย ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นเวลากว่า 36 ปี และเป็นผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม ด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับนักศึกษาคณาจารย์ตลอดมา ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิศวกรรมไฟฟ้า นายวิราชเฉลยสัตย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง เป็นผู้ออกแบบ คำนวณ ควบคุม และให้คำปรึกษางานโครงการก่อสร้าง และการติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูง และพลังงานขนาดใหญ่ การได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และได้รับรางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังวัฒนธรรม และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาอีกด้วย ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยาน นายถวัลย์เทียนทอง เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารวิชาการ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน พัฒนางานวิจัย สร้างเครือข่ายความร่วมมือ และสนับสนุนในการฝึกอบรม ที่สายการบินไทยไลออนแอร์ ให้กับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปริญญาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ การแพทย์แผนไทยประยุกต์ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง จัดตั้งมูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่าง คลินิกการแพทย์แผนไทยจังหวัดปทุมธานี ลงนามความร่วมมือการจัดการศึกษา ระบบธนาคารหน่วยกิตระดับปริญญาตรี ร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานวิจัย และการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ส่งเสริมด้านสุขภาพของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยได้ร่วมมือในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ นายสมชัย ไทยสงวนวรกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหาร บริษัท SNC Former จำกัดมหาชน และเป็นผู้นำขับเคลื่อนการจัดทำหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการ สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ โดยใช้บริษัทจัดตั้งเป็นโรงเรียน เป็นฐานฝึกสมรรถนะวิชาชีพ มอบทุนการศึกษา และส่งเสริมให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ทำงานและมีรายได้ระหว่างเรียน รวมถึงสนับสนุนครุภัณฑ์หุ่นยนต์ เพื่อเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ในการเรียนการสอน ปริญญาคหกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ออกแบบแฟชั่น และนวัตกรรมเครื่องแต่งกาย นางวันดี กุญชรยาคง จุนเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท SCG จำกัดมหาชน มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ และส่งเสริมรายได้ให้กับกลุ่มสตรีท้องถิ่น เป็นผู้นำในการพัฒนาผู้ประกอบการผ้าไหม ให้มีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทย ให้มีความทันสมัย มีบทบาทสำคัญ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน จัดตั้งพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วิทยาเขตปราจีน และได้รับรางวัลราชมงคลสรรเสริญกิตติมศักดิ์ ด้านวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาอีกด้วย ปริญญาศิลปศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นวัตกรรมการจัดการภาครัฐ นายเสลิมไซ กรมสิทธิ์ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และบทบาทสำคัญในการดำเนินนโยบาย เพื่อขับเคลื่อน สาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชนลาว และพัฒนาความสัมพันธ์กับราชอาณาจักรไทย เป็นผู้บริหารระดับประเทศที่มีความสามารถในการบริหารจัดการหลากหลายองค์กร ให้ความสำคัญทางด้านการศึกษา โดยให้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในการวางแผนสร้างความร่วมมือด้านการศึกษา ได้แก่ การดำเนินการวิจัย การศึกษาดูงานร่วมกัน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นวัตกรรมระหว่างกัน